คุณเคยรู้สึกไหมว่า บางเรื่องมันเหมือนถูกเขียนไว้ล่วงหน้า เหมือนกับว่าเรากำลังเดินตามเส้นทางที่ถูกวางไว้แล้ว โดยที่เราไม่รู้เลยว่า ปลายทางมันจะพาเราไปเจออะไร สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ฉันอยากมาคุยเรื่องไพ่ทาโรต์กับเรื่องเงินเงินทองทองกันค่ะ เชื่อว่าหลายคนคงเคยได้ยิน หรืออาจจะเคยลองเปิดไพ่ดูดวงการเงินกันมาบ้างแล้วใช่ไหมคะ แล้วเคยสงสัยไหมว่าไพ่ใบไหนกันนะ ที่แม่นที่สุดเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ย เอาจริงๆนะ ไม่มีไพ่ใบไหนที่แม่นที่สุดแบบฟันธงเป๊ะๆหรอกค่ะ เพราะการดูดวงด้วยไพ่ทาโรต์มันไม่ใช่การบอกอนาคตแบบ100%แต่เป็นการอ่านพลังงานรอบตัวเราณช่วงเวลานั้นๆมากกว่า แต่ถ้าถามว่าไพ่ชุดไหนหรือไพ่ใบไหนที่มักจะสื่อถึงเรื่องการเงินได้ชัดเจนที่สุด ฉันว่าต้องยกให้ชุดเหรียญหรือ Pentacles ในสำรับ Minor Arcana ค่ะ ในชุดเหรียญเนี่ยจะมีไพ่หลายใบเลย ที่พอเปิดมาปุ๊บ เราก็จะรู้สึกได้ทันทีว่า อ๋อ นี่มันเรื่องเงินเงินทองทองชัดๆ เช่น Ace of Pentacles ใบนี้คือโอกาสใหม่ๆ ทางการเงิน การเริ่มธุรกิจ การลงทุน หรือแม้แต่โชคลาภแบบไม่คาดฝัน Ten of Pentacles ใบนี้คือความมั่นคงทางการเงิน ความสำเร็จในระยะยาว การสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งให้กับครอบครัว The Emperor ใบนี้อาจจะไม่ได้สื่อถึงเงินโดยตรง แต่สื่อถึงอำนาจ การควบคุม การวางแผน ซึ่งล้วนเป็นสิ่งสำคัญในการบริหารจัดการเงินทอง แต่อย่าเพิ่งรีบสรุปว่าถ้าเปิดได้ไพ่เหล่านี้ แปลว่ารวยแน่นอนนะคะ เพราะไพ่ทาโรต์มันต้องดูองค์ประกอบอื่น ๆ ด้วย เช่น ไพ่ใบข้างๆ ตำแหน่งของไพ่ และที่สำคัญที่สุดคือ สถานการณ์ปัจจุบันของคุณเอง จำไว้เสมอว่าไพ่ทาโรต์เป็นเหมือนแผนที่ที่ช่วยให้เราเข้าใจทิศทางของชีวิตได้ดีขึ้น แต่สุดท้ายแล้ว คนขับก็คือตัวเราเองค่ะ เราต้องเป็นคนตัดสินใจ เลือกเส้นทางและลงมือทำเอง ตอนนั้นฉันเคยเปิดไพ่ได้ Ten of Pentacles ติดติดๆกันหลายครั้ง ฉันดีใจมาก คิดว่าชีวิตนี้คงรวยแน่ ๆ แต่สุดท้ายฉันก็ไม่ได้รวยแบบถูกหวย แต่ฉันรวยขึ้นจากการทำงานหนัก การวางแผนการเงินที่ดี และการลงทุนอย่างชาญฉลาดต่างหาก เพราะฉะนั้นอย่าเชื่อไพ่100%แต่จงใช้ไพ่เป็นเครื่องมือในการสำรวจตัวเองทำความเข้าใจสถานการณ์ และตัดสินใจอย่างมีสติค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าเรื่องนี้แตะใจคุณ ฝากกดติดตามไว้นะ เราจะเติบโตไปด้วยกัน และจำไว้ว่า ถึงแม้บางครั้งชีวิตจะดูเหมือนถูกเขียนไว้ล่วงหน้า แต่เราก็ยังมีสิทธิ์ที่จะเขียนตอนจบใหม่ได้เสมอ